นั่นครับผม บรรยากาศ นี่ วันนั้นเรามามันน้อยกว่านี้นิดหนึ่งแสดงว่าข้างบนก็พอแบบเท่าๆกับ เมืองจันทร์นะ
โอ้บ้านกูว่าเว้ย ข้างหลังมีรถเยอะ มาทางนี้
โอ้ทางนู้นบ่
นี่ทางนี้ มองไปบรรยากาศสุดเลย
แล้วการเดินทางเราก็นะครับมาถึงนะครับน้ำตกพรหมวิหารแล้วซึ่งอยู่ติดกับสวนยางของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็อยู่บนเขาก็ค่อนข้างนะครับ อาจจะ ลึกนิดนึงแต่ก็ไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ ก็ ยังมีเถียงพักของผู้คนนะครับ ผมนะก็นะครับมีการปลูกดอกไม้มีการสร้างศาลเจ้านะครับ เพื่อเป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับรักษาพ่อแม่พี่น้องที่มากรีดยางหรือมาทำสวนทุเรียนสวนผลไม้ที่อยู่ที่นี่นะครับ ผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูน้ำตกพรหมวิหารกันเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับผม เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ น้ำใสนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานก่อนฝนตกนะครับ น้ำอาจจะยังไม่มากครับดูข้างบนแต่ว่านะครับ เราจะไปดูข้างล่างตรงที่ตกกันว่าจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่คือการผจญภัยของพวกเรานะครับ มาตะลุยนะครับน้ำตกพรหมวิหารกันนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ เป็นแหล่งน้ำตกโอ้ อีกที่หนึ่งในอำเภอขุนหาญครับที่มีความสวยงามนะครับ ผม สวยงามยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สำหรับสาย ลุยนะครับ สายป่าสายเดินป่านะครับ น่าจะชื่นชอบนะครับ ก็มีกระท่อมที่พักของผู้คนนะครับ อยู่ละแวกใกล้ๆกัน เพราะว่าบริเวณแถวนี้ก็มีการปลูกยางพาราแล้วก็สวนทุเรียนนะครับ ผม นี่นะครับ คนอาจจะไม่ค่อยมาเริ่มรกนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะครับ ก็มากับน้องเจ๊กเช่นเคยนะครับผม